สวัสดีนักเรียนด้วยนะครับ ในวันนี้ครูจะมาสอนวิธีการทำวงจรสีกันนะครับ โดยสีที่ครูใช้นะครับก็จะเป็นสีพวกโปสเตอร์นะฮะ โดยครูจะใช้ทั้งหมด 3 อันด้วยกันนะครับ เป็นแม่สี และครูก็ให้นักเรียนใช้ 3 อันนี้นะครับในการผสมสีนะ ในการถ่ายอัดวิดีโอของครูตอนนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องเงามาตกนะครับ ไม่เป็นไรครับครูก็ขยับเลือกวงจรสีนะครับ วาดวงกลมแล้วก็ตีเส้น 12 เส้นนะครับ ให้ครบ 12 เส้นนะครับ และเวลานักเรียนจะเริ่มทำนะ นักเรียนเขียนแม่สีลงไปก่อนนะครับ โดยครูจะกำหนดสีแดงนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เขียนชื่อลงไปเลยนะครับ เพื่อที่จะกันพลาดนั่นเอง นี่ก็คือสีแดงนะครับ แล้วก็นับไปอีก 3 ช่องนะครับ 1 2 3 อันนี้คือสีเหลืองครับ นับอีก 3 ช่องนะครับ 1 2 3 นี่คือสีน้ำเงินนะครับ โอเคครับ เราจะได้สีมาแล้วนะครับ 3 ช่องด้วยกัน ก็จะมาตักเนื้อสีนะครับ ใส่ลงในจานสีกันนะครับ ครูแนะนำให้นักเรียนทำสีขั้นที่ 1 ก่อนนะครับ ก็คือสีแดงน้ำเงินเหลืองครับเอาน้ำใส่ก่อน หรือจะตักเนื้อสีและน้ำใส่ก็ได้นะครับ ครูก็ตักเตรียมผสมให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ มองเห็นเปล่าอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ กล้องโฟกัสหน่อยนะครับ สีน้ำเงิน แล้วก็ล้างพู่กันให้เรียบร้อย ใช้เสร็จแล้วก็อย่าลืมปิดฝาให้สนิทนะครับ โอเค เราก็ได้แล้วนะครับสำหรับแม่สีที่ไประบายในช่องนะครับเดี๋ยวครูจะเริ่มจากระบายสีแดงก่อนนะ ถ้าพื้นที่ขนาดเล็กนักเรียนก็ใช้พู่กันเบอร์เล็กนะครับ ครูก็จะระบายสีเหลืองลงไปเลยอย่างนี้นะฮะพอระบายเสร็จแล้วตามด้วยสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนั่นเองนะครับนักเรียน เวลาเราเรียนระบายนะพยายามจับตรงกลางของพู่กันนะครับหรือจับตรงปลายแล้วก็ใช้ตรงปลายพู่กันหัวพู่กันเนี่ยค่อยๆระบายค่อยๆเกลี่ยลงมานะครับเอาละครับก็จะได้เสร็จแล้วนะครับสลับวงจรสีแม่สีนั่นเองนะครับ เราจะมาผสมสีขั้นที่ 2 และไล่ไปสีขั้นที่ 3 กันนะครับ โดยสีขั้นที่2นะครับ เวลานักเรียนผสมเสร็จนักเรียนมันสีมันจะอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางนะ 1 2 3 นะครับ โดยสีที่ครู นำมาผสมนะครับ โดยสีแรกก็คือสีส้มก่อนนะ สีส้มก็คือสีเหลืองไปผสมกับสีแดงนะครับ นักเรียนสังเกตไหมครับ มันก็จะได้สีส้มมานั่นเองนะครับ แล้วก็ไประบายตรงช่องกลางเลยนะ ระบายช่องกลางเลย ประมาณอย่างนี้นะครับ ระบายเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ครูแนะนำให้นักเรียนนะครับทำสีขั้นที่2ให้หมดก่อนแล้วค่อยไปไล่สีขั้นที่3อีก6สีนะครับ โดยสีต่อไปก็คือน้ำเงินเหลืองได้สีเขียวนะครับ นะอันนี้น่าเหมือนจะเป็นเขียวน้ำเงินไปหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวครูจะใส่สีเหลืองอีกทีหนึ่งเพื่อ ที่จะให้มันตัดความเข้มของสีน้ำเงินออกนะครับเราได้แล้วนะฮะสีเขียวเห็นไหมครับ สีเขียวนะ ค่อยๆคนนะคนให้เนื้อสีมันผสมกันนะฮะให้มันกลืนกัน แล้วก็ไประบายช่องตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะฮะ เมื่อเวลานักเรียนผสมสีเสร็จแล้วนะครับ ก็ควรล้างพู่กันให้สะอาดนะ โอเคครับล้างพู่กันให้สะอาด นี่ครับครูล้างก็อยู่นะฮะเราจะตักสีแดงผสมกับสีน้ำเงินนะครับเราจะได้สีม่วงแท้มานะแดงอยู่ตรงนี้นะครับตักใส่ตรงนี้เลยสีน้ำเงินนะ ใส่สีน้ำเงินลงไปนะครับถ้ามันแห้งก็เติมน้ำหน่อย เห็นไหมครับได้แล้วนะฮะสีม่วงอันนี้เป็นม่วงแท้นะครับเราจะเอาม่วงแท้ไประบายตรงกลางระหว่างสีน้ำเงินและสีแดงนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณอย่างนี้นะครับเราได้สีขั้นที่2นะครับก็คือสีม่วงส้มและเขียวสีขั้นต่อไปที่เราจะทำขั้นสุดท้าย นั่นก็คือสีขั้นที่3กันนะครับ โดยสีขั้นที่3นะครับให้นักเรียนสังเกตว่าถ้า เนื้อสี ที่อยู่ติดกับสีอะไรยกตัวอย่างเช่นแดงนะครับ กับส้มนะครับอยู่ติดกันเพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้ส้มแดงนะครับ อันนี้เราได้ส้มแท้นะก็คือส้มตรงนี้จะมีอัตราส่วนน้อยกว่าส้มแดงนะครับเพราะฉะนั้น สีแดงจะมากกว่าสีส้มนะครับเพราะเวลาผสมนะครับนักเรียนตักเนื้อสีส้มมาเลยครับมาเลยตักเนื้อสีส้มมาเลย นะ หรือไม่จำเป็นต้องตักก็ได้แต่ตักหน่อยก็ดีเพราะว่าเราต้องการสีขั้นที่3ซึ่งมันจะเพิ่มอีก2ช่องและนักเรียนก็เอาสีแดงตรงนี้มาเลยนะครับแล้วมาระบายนะ เห็นไหมครับมันก็จะได้ส้มแดงเลยครูไปเทสหน่อยดิไม่ใช่ มันก็จะได้ส้มแดงอย่างนี้นะครับนักเรียนก็ลงระบายเลย เราจะได้ส้มแดงแล้วนะฮะไม่ค่อยแตกต่างกันก็ไม่เป็นไรนะครับต่อมานะครับครูก็จะเอาสีส้มเนี่ยไปผสมกับสีเหลืองนั่นเองนะฮะ มันก็จะได้ส้มเหลืองนั่นเองนะครับ ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง นี่คือส้มเหลืองนะฮะเห็นไหมครับส้มเหลือง เราได้ส้มเหลืองแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเขียวเหลืองและเขียวน้ำเงินนะครับเหมือนเดิมนะครับนักเรียนก็เอาสีเขียวตรงเนี้ยมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยสีเหลืองเหลืองส้มที่เราผสมไป หรือเหลืองแท้ก็ได้เอามาใส่หน่อย นะ ใส่ไปปุ๊บ แล้วก็คน คราวนี้คุณตักจากสีจากขวดนะครับแล้วมาผสมนะครับ คราวนี้มาแล้วก็ผสม ก็ได้แล้วนะครับเขียวเหลืองเห็นไหมครับ สีเขียวเหลือง ระบายต่อไปครับ โอเคต่อมานะครับก็ครูจะเอาสีเขียวไประบายใส่สีน้ำเงินนะครับเราก็จะได้เขียวน้ำเงินมาอย่างนี้นะฮะเห็นไหม นี่ครับคือเขียวน้ำเงิน เสร็จแล้วนะครับม่วงแดงกับม่วงน้ำเงินนะครับคนครับ เนี่ย ม่วงน้ำเงินนะครับต่อมาเป็นม่วงแดงนั่นเองนะครับก็คือสีแดงจะเยอะกว่าสีม่วงนะครับเอาเยอะๆเลยเอามาใส่นะครับแล้วก็ผสมเพื่อที่จะได้สีม่วงแดงนั่นเองนะครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับม่วงแดง ก็มาลงมือระบายช่องสุดท้ายกันเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวงจรสี 12 สีที่ครูทำคลิปเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้ครูก็ทำแบบคร่าวๆก็ได้นะครับแต่ครูก็มีงานตัวอย่างนะครับคือนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องวาดเป็นวงกลมเสมอไปนะครับเดี๋ยวครูเอางานให้โชว์แป๊บหนึ่งไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างตัวการ์ตูนและข้างในก็ทำเป็นวงจรสีก็ได้นะครับโอเคครับ สำหรับงานชิ้นนี้ก็น่าจะไม่ยากนะครับไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนนะครับก็ลองไปผสมสีกันดูนะครับโดยครูจะให้นักเรียนใช้แม่สีในการผสมสีเท่านั้นนะครับ โอเคครับยังไงครูปั๊บก็ขอจบการทำวงจรสีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดมีอะไรข้ออะไรผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ครูปั๊บขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย